ค้างตอนฉันกำลังแบบอ้าปาก เกลียดมากเลยอะ
ไม่ไม่แต่ว่ามันไม่เห็น ตอนนี้มันแบบมันสัญญาณเธอมันหยุดไปเลยอะ มีคนถามว่าอยู่ที่ไหนกันคะเดียอยู่กองละครนะคะ
แล้วทำไมของฉันมันไม่เห็นหน้าฉันอีกแล้วอะ
สัญญาณเธออาจจะไม่ดี ทำงานอยู่หรอสู้ๆขอบคุณค่ะใช่ค่ะรอเข้าฉากนะคะวันนี้ก็อยู่ตรง โรงอาหารนี่เขากำลังรอกินข้าวกันนะ ไม่เห็นหน้าเธอเลยจ้าตอนนี้
แรงมาก TikTok ทำไมทำแบบเนี้ย
เออทำไมอ่ะมันปิดมันทำไมมันไม่เห็น
โอเค
แล้วเธอเห็นหน้าฉันไหม
ฉันเห็นหน้าเธอสวย
ตอนนี้ยังไม่ได้เติมปากนะคะแต่ว่ารองพื้นหน้าแน่นมาก
เฮ้ยน่าเกลียดมากเลยว่ะที่หน้าค้างอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรของฉันไม่เห็น ดีจ้าพี่มาพี่มัดสิ้นมาขินพี่มาขิน พี่ขินสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ อยู่กองถ่ายแล้ว รอเข้าฉากกลางคืน พาไปดูอาหารนะ อาหาร
แล้วแรงมากนะไม่เห็นหน้าฉันเนี่ย
ไม่เห็นหน้าเธอก็คือพาดูทัวร์ และนี่วันนี้ที่เอามาก็คือไข่พะโล้นะคะ ไข่พะโล้ของพี่เอสุภาชัยเลยนะ เอามาที่กองมาลองชิมดูนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าทางผ่านพอดีนะก่อนจะมากองก็คือแบบแวะ ไปรับ
อู้ฉันมาแล้ว come back
เมนูเย็นน่ากินมากเขาบอกถ่ายละครเรื่องอะไรผาแดงนางไอ่ค่ะ
มาแล้วฉันกลับมาแล้วจ้า
เห็นละเห็นหน้าละ
เธอ เธอรู้ป่ะฉันกินขนมอันนึง เป็นขนมแบบนี้แล้วมีผักชีด้วยซึ่งมันอร่อยมาก ซื้อไปฝากเธอแล้วหนึ่ง
จริงเหรอไม่เคยกินขนมที่มีผักเลย
ฉันก็ไม่เคยขนมที่มีผักนี่คือเป็นผักเดียวที่กินได้เลยอร่อยมาก แล้วเธอต้องถ่ายกี่โมงจ๊ะเขาไม่เติมปากให้เธอเหรอ
ยังกินข้าวก่อนเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็เข้าฉากเป็นฉากไหน
อ่า
อยู่ที่อุดรเหรอไม่ใช่อุดรนะคะอยู่กรุงเทพ
นี่นะทุกคน คุณจ้า
ฉันก็มีท้องฟ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่สวยแบบเธอ
อุ๊ย เธอชมท้องฟ้าเหรอ
ชมอุ๊ยนี่เล่นมุกแล้วต้องชมอะไรดีอะคะ
เธอก็แกล้งๆชมฉันหน่อยก็ได้นะ
อุ้ยสวยมากกินยังสวยเลยอย่างนี้
อันนี้คือมีเพื่อนที่จริงใจนะคะมันก็อย่างนี้
นี
ทุกคนรู้ไหม่ว่าเดียน่าไม่กินเผ็ดเลยนะ กินกะเพราล้างน้ำด้วยกะเพราล้างน้ำเปล่า
อย่าพูดไป เราก็แค่กินแบบเด็กเฉย
อืม
ๆ มันเผ็ด
น่ารักเนาะ เอาไปกินข้าวเถอะเกรงใจแล้ว เขาบอกว่ายิ่งกว่าเด็กอีกเธอ
ได้เลย อะไรนะ
มีคนบอกว่ายิ่งกว่าเด็กอีก
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มีคนดูอยู่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเอง
ไม่ตอนนี้มีคนดูอยู่สิบห้าล้านคนแล้วของฉันขึ้นดูอะ
เออดีดี มีคนบอกกลับบ้านได้แล้ว เพื่อนบ้านคิดถึงแล้วเหงาเหงา อ้าวพี่ชมพู่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับค่ะคืนนี้ฝากดูแลบ้านด้วย ไม่สิ ตอนนี้รบกวนเพื่อนบ้านมากเพราะว่าทำบ้านนะคะ บ้านก็ฝุ่น <laughs> ก็ต้องไปโดนบ้านพี่ชมพู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบทำให้เสร็จนะคะ บ้านซ่อมทุกปีเป็นเรื่องจริง
เออทุกคนเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ TikTok กันด้วยนะ วันที่สามสิบใช่ไหมเดียน่า
ใช่ เดี๋ยววันที่สามสิบจะไลฟ์ขายเสื้อผ้านะ ที่เรา ทำแบรนด์กันขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตทีหนึ่งพยายาม พยายาม ปักตะกร้าอยู่ เออ
เนี่ยพอเราตัวกำลังพยายามฝึกไลฟ์อยู่ว่าแบบ how to ใดๆทำยังไงวะ แต่วันนี้ลองไลฟ์ดูก็แบบ
ไม่ยากหรอก
ก็อืมมันเหงา
ไลฟ์ไปเรื่อย
ได้เลยเธอ
ๆไลฟ์ไปเรื่อยๆโอเค
พอไปกินข้าวเถอะสงสารเด็กหญิงเดียน่า
ได้เลยจ้าแต่กินเผื่อนะ
สู้ๆนะ
โอเค
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วกดยังไงวะ
ไม่รู้
กดแยกกันยังไง
เธอกดไงอ่ะเธอเธอกดปิดแล้วกัน
เอ้า ไม่เผื่อว่าจะคุยต่อไงจะอ่านเม้นต์แบบคนกำลังเข้ามาสองร้อยคน
อ๋อเหรอ
ก็เลย แต่ว่าทำไม่เป็นว่ะ ฉันก็ทำไม่เป็นแล้วนะ
ฉันก็ทำไม่เป็นค่ะ
เอาหรอ มัน อ่า นี่ อ้าว ไปแล้ว อ้าว เอาแรงมาก กดแบบเหมือนแบบระยะใหญ่มาก ผู้จัดตัดการเชื่อมต่อ ตัดมุมจอ เออ เดี๋ยวก็ไม่เคยไลฟ์คู่กันเหมือนกัน
ทีในถุงอะไร
รออะไรจ้า จี เอ็ม เอฟ ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบ เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าเป็นมือหนึ่งนะคะอันนี้ เดี๋ยวจะมาลองแบบ ไลฟ์ใน TikTok ดูอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่เคยเลย
อะไร
คุณไข่หวานสวัสดีค่ะ หิวเหมือนกันนะ
เธอกินมันเลยไหมล่ะ
เออ กินเลยดีกว่า อุ๊ยเขากำลังเตรียมอยู่ อุ๊ยเขากำลังเตรียมอยู่เธอ เตรียมกุ้ง
จริงเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราเจอกันแล้ว
ว้าย มีไข่พะโล้ ไข่พะโล้พี่เอนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่บอส คุณนิชชา สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกแบบ ง่วง เดี๋ยวเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าฉากเลยง่วง
ระวังรอ
พี่ไก่เองค่ะ ที่ทำข้าวซอยให้หนูกิน พี่ไก่
พวกขายดีเหรอ
พี่ไก่ ข้าวซอย อุ้ยขอบคุณค่ะคุณเจี๊ยบ ข้าวซอยที่ไหนนะคะ ช่วยระลึกความทรงจำให้เดียที ข้าวกอง
พรุ่งนี้ก็ให้จัดไปเลยแล้ว
ได้ค่ะ จัดได้หมดเลยค่ะ ได้เลย พี่แมนสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ กองถ่ายกองของพี่นุ่นค่ะ พี่นุ่นเป็นผู้กำกับค่ะเรื่องนี้ มีคนถามว่าปกติกองกินข้าวกี่โมง ก็ประมาณหกโมงเย็นนะ หกโมงเย็นค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังถ่ายละครกันอยู่ แค่แบบเดี๋ยวไม่ได้เข้าฉากนะคะ ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ด้วยค่ะ คุณเจี๊ยบ อ๋อ ที่ครูก้อยสั่งไปส่งบ้าน ว้าว โอ้โห นานแล้วนะคะเนี่ย คุณหนังเปาบอกว่าน่ารัก
อุ๊ย
คิดข้าวออกกล้อง
เป็นดาราค่ะ
คุณนุ่มบอกว่าสวยมาก ขอบคุณค่ะ วันนี้มื้อเย็นเรามีไข่พะโล้ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มี ยำมังคุด
มีผัดเผ็ดด้วยค่ะ
ผัดเผ็ดนี่ตัดตัดออกเลย ฉันไม่พูดเลย เผ็ด <laughs> พี่กี่บอกว่าดูไลฟ์เดียแบบไม่เปิดเสียง
ฉันต้องค่ะ
รู้เลยนะว่าแอบเจ้านายดูฉันจะต้องบอกนี่ยังไม่เลิกงานอีกเหรอคะ
เอามันยังไม่เลิกงานเหรอ
คุณปุ๋ย ขอบคุณค่ะ น้องปุ๋ยปุ๋ย สวัสดีค่ะ นี่จงผมละครนะดังโง ว่าด้วยพรุ่งนี้แต่งตัวอะไรดี ที่เธอบอกว่าจะส่งให้
อ๋อมันก็สีเงินเงินดาวดาวอ่ะเธอ
ว้ายเงินดาวๆด้วย
อืม
หาไม่ทันแล้ว <laughs>
ที่มีก่อน
ดาวดาวเงินเงินเหรอ
ใช่ดาวดาวเงินเงิน
อุ้ยตายแล้ว แล้วผมทรงนี้เหรอ พรุ่งนี้ฉันทำผมทรงนี้ในละคร
เธอก็ปล่อยห่างสิตอนหมายถึงว่าแบบ
ปล่อยแล้วหวีใหม่อย่างนี้
ไม่ปล่อยแค่ห่างอ่ะหมายถึงว่าตอนนี้มันขดอยู่ใช่ไหมคือเขาม้วนให้เธออยู่แล้วไง
เดี๋ยวก็หลับ
หมายถึงว่าปล่อยเป็นห่างมา
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะอีกรอบ
สวัสดี
มีพี่ไหมพี่รมพรด้วย
ค่ะ
น้องบอกพี่สวยแบบคนมีเงิน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอ๊ย กองถ่ายร้อนไหมไม่ร้อนนะวันนี้อันนี้อากาศดีรู้สึกป่ะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงเดือนหลังๆเนี้ยอากาศดีละ พี่ไม้คะ วันนี้หนูเอาไข่พะโล้มาด้วยของพี่เอสุภาชัยที่ที่เขาทำขายกันอ่ะ หนูไปแวะ หนูไปแวะรับก่อนจะมากองเพราะว่าเป็นทางผ่าน
อ่า
ก็เลยไปปล้นคลังเขามาบอกว่าขอหน่อย
พี่ กินฟรีนะ
เอาเดิน
อ้าวพี่ไม้กินคลีนเหรอ
เดินตามรอยตูมตาม
โอ้โห
กินแล้วครับ
เดินตามรอยจริงจัง
ไม่ชิมสักหน่อยเหรอคะ โอ้ยทำไมมีความอดทนขนาดนี้มีกุ้งด้วยนะคะพี่ไม้มีกุ้งด้วยเอากุ้งมาค่ะ
อ๋อนี่ไงเออกุ้งได้กุ้งปกติ
กุ้งกุ้งไม่อ้วนค่ะ กุ้งอ่าวอะไรนะนางฟ้านางสวรรค์
กุ้งอะไร
กุ้งอะไรนะ
นางฟ้าเอ้ยนางฟ้าอ่าวไทย
นางกุ้งนางฟ้าอ่าวไทยค่ะ
นางฟ้าอ่าวไทย
เขาบอกว่าแก่แล้วหวานมากแล้วก็นุ่ม
อะไรคือนางฟ้าอ่าวไทย
เป็นกุ้งที่มาจากอ่าวไทยค่ะว่างั้น
อ๋อเลยเบ้เป็นนางฟ้า
เขาเลยตั้งชื่อเมนูว่านางฟ้าอ่าวไทยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันดูยังไงอ่ะ
เป็นตัวเมียเหรอ อ๋อ ก็เห็นบอกว่าเป็นนางฟ้าเลย
<laughs> หนูว่าตั้งเป็นกิมมิกอ่ะ
อ๋อโอ้แต่สีสวย
อุ้ยสีสวย
เออ
เอฟ ซี ยะลาขอบคุณค่ะ เขาบอกพี่ไม้ขอหนึ่งหนูไลฟ์อยู่แล้วเขาบอกว่าขอพี่ไม้หนึ่งบทเพลงค่ะ พี่ไม้บอกว่าวันนี้ไม่มาร้องเพลงวันนี้มาเล่นละคร <laughs> จึง สองร้อยห้าสิบเก้าคน พี่คนสวยไปแฟนมีลิซ่าไหมคะก็ เนี่ยค่ะหาชุดอยู่แต่งตัวไงดีคะ <laughs> เรื่องอะไรครับผาแดงนางไอ่ค่ะ ช่วงนี้มีละครไหม ยังไม่มี on air นะคะ มีแค่ถ่ายทำอยู่อ๋อมี
มีรีเรีย รีใช่แล้วก็
rerun เนาะ
ใช่เหมือนจะมี
rerun เรื่องอะไรนะสามกีตาเหรอ เอ้ยสามรักคืนใจไม่ใช่เรื่องรักทรนงไม่ใช่ เรื่องอะไรไม่รู้อะ
จำไม่ได้
rerun ตอน เก้าโมงเช้าของวันเสาร์อาทิตย์ใช่ช่องสาม
จริงเหรอเก้าโมง นะละครเช้ามาก
เออละครเช้า แต่เรื่องที่ถ่ายอยู่ของช่องวันนะคะ ต้องมีดาวค่ะ นี่ไม้กินกุ้งแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อุ๊ย
หวานอ่ะ
ไม่หนูอยากกินตามวะเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน รอเพื่อนๆก่อน จะได้กิน อร่อยอร่อย อุ๊ยขอบคุณครับ มีคนให้หัวใจคุณเท่ คุณเท่ จริงๆอยากซื้อโต๊ะพับอย่างนี้เก็บไว้ที่บ้านเหมือนกันนะ
ใหญ่ไป
แต่ว่าผม
ใหญ่ไปเธอจะไปกลางที่ไหน
แต่ไม่ต้องกินนะ
เผื่อไว้กลางเวลาช่างมาแต่งหน้า
อ๋อก็จบ
เธอมันใหญ่นะ
ถ้าเขาแบบ ไม่อยากจะแต่งในห้องแต่งหน้าสมมติ worst case เพราะว่าโต๊ะกินข้าวต้องไปอีกที่หนึ่ง
ไม่ต้องกินจริง แล้วเอาเข้าปากเลยไม่ต้อง
แล้วก็พับเก็บได้เนาะ
ใช่
ใหญ่ไปใช่ไหมสำหรับการแต่งหน้า
ใช่
สะดวก
ทุกคนว่าโต๊ะนี้มันใหญ่ไปปะ
ใช่ เธอมันเมตร แปดสิบเลยนะ
เฮ้ยตลกร้อยยี่สิบ
เดีย
เธอ เธอดูตัวฉัน เธอดูตัวฉัน
ใช่ครับแต่ว่านี่คือโค้งสุดท้าย
เอาจะเข้าฉากก่อนกลางคืนเหรอคะ
นี่ก็หมด
อุ้ยแรงมาก
เสีย
หลอกแสงเหรอคะ อันนี้ฉากอะไรสิบเจ็ดสิบ
สิบเจ็ดอัน
สิบสี่ เนี่ยเหรอคะ ที่คุยกับเป้เหรอคะ
สิบสี่ใช่ค่ะ
อ้าว หนูเห็นเขาเขียนว่ากลางคืน ไม่จำเป็นต้องกลางคืน อ๋อ แล้วฉากก่อนหน้านั้นก็คือถ่ายมาทันหมดแล้วเหรอ
นี่
ว้ายแรงมาก นี่ฉากฉันเหรอ อ๋อ โอเค
เราทันเราเราเราทันตอนมันถูกแบบพอดีตัวอย่างเงี้ย
โอเค สวัสดีจ้า
ปุ๊บลงไป
ขอยืมอันนี้หน่อยดิสเลด
แต่ถ้าเกิดมันส้วมแล้วขาดครึ่งเหลือเลยแค่ขาได้ไหม
นี่ค่ะ ชื่อละครผาแดงนางไอ่แต่มันกลับฝั่ง อุ้ยเธอนางแบบนางแบบประจำกอง <laughs> พี่จามรออยู่อยากกินไข่พะโล้แล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ตั้งใจเล่นให้เสร็จเลย
เนี่ย ต่อไปเป็นหนูนี่แหละ พี่ได้กินก่อนหนูแน่
โอเคโอเคโอเค
กุ้งหวานมาก พี่ไม้บอกสวัสดีจ้า เปลี่ยนชุดก่อน
ในไทเลอร์เธอไปไลฟ์ในเต็นท์
อะไรนะ ไลฟ์ในเต็นท์เหรอ จะได้เหรอ <laughs> ทุกคนนี่คือเต็นท์เปลี่ยนชุดกองละครนะ ตั้งไว้ให้ดู เวลาเราจะแปลงร่างนะคะ เราก็จะเข้าไปในเต็นท์นี้ อุ้ยมีคนดูตั้งสามร้อยสี่สิบคนนะ อ่า เดี๋ยวแปลงร่างแป๊บหนึ่ง
ขอตลกคือเห็นไหมเห็นคลิปยัง
ของพี่เดี่ยว
ของเธอเป็นสิบเจ็ดสิบสี่
ก่อนเบรกไง
ก่อนเบรก
No
no no
ไม่
สี่บรรทัด สั้น
พี่นุ้ยของพี่เดี่ยวก็เป็นชุดนอนนะ ถ่ายยังไง พี อาร์ ถ่ายยังไง
ๆ คุณเขาเตรียมชุดมา แต่ว่าผมเป็นลุคนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ได้นี่ มันเรียกกับผม
ไม่ไม่ทำงอกทำงอกทำงอกจ้าแป๊บนะ
เห็นคลิปยัง
เต็มเลยอันไหนอ่ะ
ปล่อยมือปล่อยมือ รู้สึกความดีมาก
แต่อะไรเธอไม่ประสานกันสักอย่าง
มือขา
อย่า พี่ตั๊กก่อนได้ไหมคะ
ผมมันยาว
ยังมีคนรอดูอยู่เหรอ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวพ่อทำงอกแป๊บนึง
แต่ทำไง
พ่อทำหงอก
ผมย้อมมา มันไม่มีงอกลูก แป๊บนะ
ขอขอโอกาสให้เขาทำคอนนิดนึงได้ไหมครับเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มทำได้
ให้โอกาสน้องใหม่ด้วย
เฮ้ยไปค่ะมันไม่ได้
เหงื่อออกแล้วมันไหล
อีอิงหัวเหงื่อออกสีไหลมา
อืม
เออเถียงไม่ได้
แอร์ไม่เย็นด้วยนะวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แอร์ไม่เย็นทั้งวันเลย
จริงเหรอ
เขาแกล้งเรา
เราก็แต่งตัวเองไปเลยนะคะ
ปกติมันฉ่ำ
รอชมละคร ขอบคุณค่ะ
แม่มันกดแสงแม่เราก็หลอกปะเนี่ย
ฉากต่อไปเป็นฉากของเรา แปลงร่างไวมากใช่ไหม ใช่ค่ะทุกอย่างต้องไวนะ ถ่ายละคร แข่งกับเวลาเป็นไง ฉันแต่งตัวให้เธอแล้ว
น่ารักปะ
แต่ทำถูกไหมไม่รู้
ถูก เป็น เหมือนเตยพกไปแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นทีม costume ของเรานะคะ มีน้องมดนะคะ ก็เป็นคนที่ผมเยอะมากนะ อุ้ย ทำไมจะต้องเป็นคนเลิศขนาดนั้นน่ะ คุณเมอร์ซิเดสสวัสดีค่ะ ไลฟ์ให้ถึงหกโมงนะ เดี๋ยวมาดูแรงมากเธอ ฉันต้องไปเข้าฉากนะจ๊ะ ฉากหนึ่งถ่ายนานไหม ก็แล้วแต่ซีนนะคะถ้า
สามชั่ว
สามชั่วโมงเลยเหรอ อุ๊ยแรงเกินจะจบกี่โมงทั้งนั้นน่ะ
ชั่วอายุคน พรุ่งนี้
ฉากหนึ่งก็ถ่ายประมาณแบบ
เกาเหลาไก่กินได้ไหม
ชั่วโมงหนึ่งหรือสี่สิบนาทีนะคะไม่ควรจะเกินนี้
เขาจะผัดกะเพราเนื้อกินได้ไหมกะเพราเนื้อเนื้อก็ไม่กิน
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องถ่ายหลายฉากมากๆนะ วันหนึ่งเราถ่ายประมาณสิบแปดซีน เดี๋ยวจะให้ดูเลขซีน ดูนะ
อ้าว
เลขซีน
สีมันแบบสะดุดตามาก
เนี่ย เยอะมาก แล้วคือเดียคือคนนี้ ไอราดานะคะ แต่เขาไม่ถ่ายแล้วสองอันนี้ มาถ่ายอันนี้เลย ฉากนี้ ดูสิวันหนึ่งที่เราต้องถ่าย เยอะมาก